เราอาศัยอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอวกาศอย่างรวดเร็ว ในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา อีลอน มัสก์ ชื่อนี้ได้กลายเป็นชื่อที่รู้จักมากที่สุดในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ เป้าหมายของอีลอน มัสก์คือการวิจัยเทคโนโลยีการจรวดที่สามารถใช้ซ้ำได้ ที่ไม่ใช่เพียงแค่จะนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่อวกาศ แต่มัสก์มีความต้องการที่จะสร้างกลุ่มอาณานิคมถาวรบนดาวอังคารในอนาคตอันใกล้นี้เลยทีเดียว เขาได้กล่าวว่าจุดมุ่งหมายของเขาคือการเริ่มส่งยานอวกาศที่ควบคุมโดยมนุษย์ไปยังดาวอังคารภายในปีพ.ศ. 2565 ให้ได้ วันนี้ Grandmaster จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ SpaceX ให้มากขึ้น ว่าแท้จริงแล้ว SpaceX นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร SpaceX หรือ Space Exploration Technologies Corporation เป็นบริษัทเอกชนทางด้านธุรกิจการขนส่งทางอวกาศ ประเทศสหรัฐอเมริกา สำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองฮาวโทรน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2545 โดยมีเป้าหมายเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการส่งจรวดสำหรับการตั้งอาณานิคมที่ดาวอังคารในอนาคต บริษัทนี้ได้พัฒนาจรวดขนส่ง2แบบคือ Falcon 1 และ Falcon 9 โดยออกแบบโครงสร้างให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก และพัฒนายานอวกาศดราก้อนสำหรับใช้กับจรวดแบบ Falcon 9 เพื่อส่งสินค้าสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจบนสถานีอวกาศนานาชาติ SpaceX ก่อตั้งด้วยทุนส่วนตัวของอีลอน มัสก์ เขามีความใฝ่ฝันต้องการสร้างจรวดและโครงการอวกาศที่จะพาคนเดินทางสู่ดาวอังคาร อีลอน มัสก์เดินทางไปที่รัสเซียเพื่อศึกษาการทำงานของเครื่องยนต์จรวด และพยายามจะซื้อขีปนาวุธเนปเปอร์เพื่อมาใช้ในการส่งยานอวกาศและดาวเทียม แน่นอนว่าเขาถูกปฏิเสธค่ะ หนทางต่อไปของอีลอน มัสก์ก็คือการสร้างจรวดขึ้นมาเอง พวกเขาสร้างจรวดขนาดเล็กที่ชื่อว่า Falcon 1 และใช้ฐานปล่อยเป็นเกาะกลางทะเล หลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการส่งจรวด Falcon 1 พวกเขาก็มีแผนที่จะสร้างจรวดที่ใหญ่กว่านี้ โดยตั้งชื่อว่า Falcon 9 เที่ยวบินแรกเกิดขึ้นเมื่อปี 2010 หลังจากเวลาเกือบ 5 ปีในการออกแบบและทดสอบ
3, 2, 1. Liftoff of the Falcon 9.
โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 2021 ที่ผ่านมานี้ แคปซูลยาน Crew Dragon ของบริษัท SpaceX ได้นำนักบินอวกาศ 4 คนในภารกิจ Crew 2 ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ และเทียบท่าเข้ากับสถานีอวกาศแห่งนี้ ยานแคปซูล Crew Dragon ที่ใช้ในครั้งนี้มีชื่อเล่นว่า Endeavour เป็นยานลำเดียวกันกับที่ SpaceX เคยใช้พานักบินอวกาศขึ้นสู่อวกาศครั้งแรกด้วยความร่วมมือกับองค์การนาซาหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภารกิจ Demo 2 เมื่อเดือนพฤษภาคมปี พ.ศ. 2563 เพื่อส่งนักบินอวกาศ 2 คนของนาซาไปปฏิบัติภารกิจในสถานีอวกาศนานาชาติเป็นเวลา 2 เดือนก่อนกลับมายังโลก สำหรับภารกิจ Crew 2 เริ่มต้นขึ้นเมื่อยาน Endeavour ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยจรวดณศูนย์อวกาศเคนเนดีรัฐฟลอริดาในวันที่ 23 เมษายน ปี ค.ศ. 2021 ในเวลา 16:49 น.ตามเวลาประเทศไทย นักบินอวกาศ 4 คนในภารกิจครั้งนี้ประกอบด้วยนักบินอวกาศชาวสหรัฐขององค์การนาซา 2 คน และนักบินอวกาศญี่ปุ่นจากองค์การวิจัยและพัฒนาสำรวจอวกาศญี่ปุ่น และนักบินอวกาศชาวฝรั่งเศสจากองค์การอวกาศยุโรปอีก 1 คน โดยนักบินอวกาศทั้ง 4 คนเดินทางถึงสถานีอวกาศนานาชาติอย่างปลอดภัย โดยใช้เวลาประมาณ 23 ชั่วโมง แม้ว่าจะเจอความเสี่ยงกับการชนขยะอวกาศ แต่กลุ่มขยะอวกาศดังกล่าวก็ผ่านยานไปได้โดยไม่เกิดอันตรายใดๆ แต่ทุกความสำเร็จก็ย่อมมาจากความล้มเหลว อีลอน มัสก์ก็เช่นเดียวกัน เขาสูญเสียจรวด Starship จากการทดลองที่ล้มเหลว จนทำให้จรวดของเขาระเบิดเป็นเสี่ยงๆขณะพยายามลงจอดที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา แต่ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนอกจากจะไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนแล้ว ยังเป็นสิ่งที่อีลอน มัสก์บอกกับคนทั้งโลกว่า นี่เป็นความสำเร็จและประตูสู่การเดินทางไปดวงจันทร์และดาวอังคารของ SpaceX กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว จรวด Starship เป็นยานอวกาศความสูง 50 เมตรที่บริษัท SpaceX ตั้งใจพัฒนาขึ้น เพื่อเป็นต้นแบบของยานอวกาศที่จะเดินทางไปยังดวงจันทร์และดาวอังคาร โดยเป้าหมายสูงสุดของโครงการนี้คือการสร้างยานอวกาศที่สามารถขนส่งสัมภาระและมนุษย์ที่เดินทางถึงดาวอังคารได้ภายในวันเดียว จรวด Starship ลำนี้ถูกพัฒนาจนผ่านการทดลองมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในเดือนสิงหาคมและกันยายนปี 2020 ที่ผ่านมาแต่การทดลองครั้งล่าสุดเป็นการทดลองครั้งสำคัญ เพราะจะเป็นครั้งแรกที่จรวด Starship จะต้องวิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความสูง 15 กิโลเมตร โดยใช้ 3 เครื่องยนต์มากกว่าการทดลองครั้งก่อนๆ ที่ให้บินสูงสุดแค่ 150 เมตร และใช้เพียงเครื่องยนต์เดียว การทดสอบครั้งนี้เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายยอมรับว่าไม่มีความพร้อมมากนัก แม้กระทั่งอีลอน มัสก์เองที่ออกมายอมรับว่าการทดสอบจรวด Starship รอบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเพียง1 ใน 3 เท่านั้น และแล้ววันทดสอบก็มาถึง จรวด Starship ถูกปล่อยจากศูนย์พัฒนาที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2020 ที่ผ่านมา ท่ามกลางสายตาของคนทั้งโลก ซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติในช่วงต้น จนกระทั่งเกิดความผิดพลาดในช่วงที่จรวด Starship กำลังพลิกตัวให้ยานกลับสู่แนวตั้งเพื่อลงจอด แต่เป็นการลงจอดด้วยความเร็วที่สูงมากเกินไป ทำให้เกิดการระเบิดขึ้น แต่ความล้มเหลวที่ถึงขั้นทำให้จรวดระเบิดไม่เหลือซาก กลับไม่ได้ทำให้อีลอน มัสก์และบริษัท SpaceX เสียใจแม้แต่น้อย ในทางกลับกันเขาเปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า นี่เป็นการทดลองที่ประสบความสำเร็จ และเส้นทางสู่ดาวอังคารกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว อีลอน มัสก์และ SpaceX ยืนยันว่าความล้มเหลวในการทดลองปล่อยจรวด Starship ตามมาด้วยข้อมูลหลายต่อหลายอย่างที่ทีมนักพัฒนาต้องการทั้งหมด ซึ่งถ้าไม่มองแค่ความล้มเหลวจากการที่จรวดระเบิดในตอนท้าย ทีมพัฒนาของ SpaceX ได้เห็นความสำเร็จของยานอวกาศลำนี้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยจรวดที่ราบรื่น การไต่ระดับความสูงที่ทำได้ดี หรือการทิ้งตัวของจรวดก่อนลงจอด ความล้มเหลวดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่อีลอน มัสก์ปรารถนานะคะ เพราะเขามองว่าความล้มเหลวจะทำให้เห็นจุดอ่อนของสิ่งที่พัฒนาอยู่ แม้ว่าบางครั้งความล้มเหลวจะมีอานุภาพรุนแรง เช่นในครั้งนี้ที่ทำให้จรวดที่เขาพัฒนาขึ้นระเบิดภายในเสี้ยววินาที แต่ในท้ายที่สุดความพยายามก็ย่อมส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่สวยงามเสมอ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2021 ที่ผ่านมานี้ จรวดต้นแบบ Starship ของอีลอน มัสก์ก็ได้ประสบความสำเร็จในการบินทดสอบ และกลับมาลงจอดที่ฐานยิงทางตอนใต้ของรัฐเท็กซัสได้อย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรก หลังความพยายามทดสอบระบบลงจอดของจรวดต้นแบบ 4 ครั้งก่อนหน้านั้นล้วนจบด้วยการระเบิดเป็นเสี่ยงๆ ความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับ SpaceX ในการพัฒนายานขนส่งอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพื่อส่งนักบินอวกาศและสัมภาระที่มีน้ำหนักมากไปยังดวงจันทร์และดาวอังคารภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จรวดต้นแบบ Starship SN15 ซึ่งติดตั้ง 3 เครื่องยนต์และมีความสูงเทียบเท่ากับตึก 16 ชั้น พุ่งทะยานออกจากฐานยิงในเมืองโบคาซิคารัฐเท็กซัส ริมชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก และขึ้นไปถึงระดับความสูง 10 กิโลเมตรเหนือพื้นโลกตามแผนที่วางไว้ หลังจากที่ร่อนอยู่กลางอากาศชั่วระยะเวลาหนึ่ง จรวดได้เดินทางกลับสู่พื้นโลกในลักษณะเอาส่วนหัวลง โดยอยู่ภายใต้การควบคุมทางอากาศพลศาสตร์ จากนั้นจึงใช้แรงขับของเครื่องยนต์ให้จรวดพลิกกลับมาอยู่ในลักษณะตั้งตรง ก่อนจะค่อยๆร่อนลงจอดที่ฐานยิงอย่างนุ่มนวล จากคลิปการทดสอบจะเห็นได้ว่ายังคงมีเปลวเพลิงลุกไหม้ที่บริเวณฐานของจรวดหลังจากที่เครื่องยนต์ดับลงแล้วทว่าระบบดับเพลิงอัตโนมัติได้ฉีดน้ำไปยังฐานยิงจนทำให้ไฟดับลงในที่สุด SpaceX เคยทดสอบจรวดต้นแบบ Starship มาแล้วถึง 4 ครั้ง ได้แก่จรวด SN8 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว จรวด SN9 ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ และตามมาด้วยจรวด SN10 และ SN11 ในเดือนมีนาคม ซึ่งจรวดทั้ง 4 ตัวสามารถพุ่งขึ้นจากฐานยิงได้อย่างปลอดภัย ก่อนจะเกิดการระเบิดไฟลุกท่วมในตอนท้าย อีลอน มัสก์มองว่าจรวด Starship เป็นอนาคตของบริษัท SpaceX ในการสร้างเที่ยวบินสู่อวกาศ โดย SpaceX หวังว่าจรวด Starship จะสามารถลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ได้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้าจนถึงตอนนี้อีลอน มัสก์ก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลมากที่สุดในยุคนี้ เป็นคนที่ส่งผลมากต่อเทรนด์เทคโนโลยีของโลก ครอบครองเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกได้อย่างมากมาย ตอนนี้เขาอาจจะดูประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่แน่นอนว่าต้องมีวันที่เขาล้มลุกคลุกคลานกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ อีลอน มัสก์นั้นเป็นนักสู้ที่จะสู้จนกว่าให้ได้ในสิ่งที่ต้องการที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงไอเดียส่วนหนึ่งที่อยู่ในหัวของนวัตกรผู้เปลี่ยนโลกอย่างอีลอน มัสก์นะคะ แต่สิ่งที่หลายคนยกย่องมากกว่าแผนธุรกิจของเขา ก็คือวิสัยทัศน์ในองค์รวมที่ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์รวมและสร้างการเปลี่ยนแปลงโลกในทางที่ดีขึ้นได้ด้วย แนวคิดที่ยิ่งใหญ่หลายอย่างของอีลอน มัสก์มาจากคำถามเล็กๆแล้วพยายามหาคำตอบและนำแต่ละคำตอบนั้นมาสร้างเป็นไอเดีย รวมถึงพยายามลงมือทำให้ออกมาดีที่สุด นั่นแหละค่ะ คือวิถีของอีลอน มัสก์ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว